อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เพื่อก้าวสู่200,000 sub ไปด้วยกันนะ เย้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยในที่สุดพวกเราก็เข้าสู่ EP ที่100แล้วสักทีนะครับทุกคนต้องขอขอบคุณทุกคนที่รักในปรสิตคุงด้วยนะและเนื่องจากว่าใน EP ที่100นี้นั้นมี FC ส่งภาพ fan art สวยๆกันมาเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเรามาเข้าสู่ช่วง fan art จากทางบ้านกันเถอะ นี่เลยว้าวหน้าจอสีเขียวแบบนี้มันคอมพิวเตอร์แมนนี่นะรู้ด้วยว่าช่วงนี้เราตังค์หมดนะเนี่ย เฮ้รูปนี้ถ่ายคู่กับสตาร์บัคเลยเหรอเนี่ยน่ารักชะมัดเลย ส่วนนี้น่าจะเป็นเจ้าปรสิตคุงถือนูเทลล่าสินะเนี่ยมีแขนมีขาด้วยแฮะ ว้าวนี่มันเราเวอร์ชันคิริโตะหรือเปล่านะเนี่ยว้าวนี่มันปรสิตคุงสายถึกนี่นะไอเดียดีมากๆเลยนะเนี่ยว้าวนี่มันเราเวอร์ชันชุดนักรบไทยนี่นะแถมมีเจ้าปรสิตอยู่ที่ไหล่ด้วยโคตรเท่เลยว้าวภาพนี้สุดยอดไปเลยมีโลโก้ HeadBusy แล้วก็มีโทเฟสแล้วก็มีเจ้าปรสิตอยู่ที่ไหล่ด้วยครบองค์ประกอบสุดๆไปเลยยกนิ้วให้เลย เป้าหมายของฉันคือ EP ที่100เพราะฉันทำนานมากมันก็นานจริงๆนั่นแหละนะเพราะว่ากว่าจะคิด EP ที่100ออกก็รอไปหลายวันเลยล่ะเอาล่ะขอบคุณรูปภาพสวยๆจาก FC ทุกคนด้วยนะครับว่าไงนะปรสิตคุงไปไหนอย่างนั้นเหรอ
นี่เจ้าหัวยง
อ่ะพูดถึงก็มาเลย
เพิ่งปีช่วงรูปแบบจากทาง FC อย่างนั้นแหละ
ใช่แล้วปรสิตคุง
เนี่ยหนูเทลาหมดแล้วพาไปแล้วสิคงไปซื้อหน่อยสิ
อ่ะหมดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยตั้งแต่ EP แรกๆจน EP 100นายก็กินนูเทลล่าไม่เลิกเลยนะเนี่ยปรสิตคุง
แหน่ก็มันอร่อยนะ
ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าปรสิตคุง
เย้ ปรสิตคุงมาแล้วเจ้าหัวยงอ่ะ โทษทีนะปรสิตมาสายไปหน่อยอย่ามัวแต่เข้าห้องน้ำล่ะเอ๊ะ เจ้าหัวยงหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยบอกว่าเจอกันตรงนี้แท้ๆเลยเนี่ยหายไปไหนแล้วล่ะ
ลัคกี้สุดๆเลยปรสิตคุงลดราคาอยู่เต็มไปหมดเลย
ก็ดีนี่
แปลกนะเนี่ยปกตินายต้องดีใจดีด้ามากกว่านี้นี่นาปรสิตคุงโดยเฉพาะเวลานูเทลล่าลดราคาเนี่ยปกตินายจะกระโดดหยงเลยนะ
อย่างนั้นแหละงั้นปรสิตเอาแค่อันเดียวละกันนะ
เน่แปลกชะมัดเลยนะนายเนี่ยชวนเรามาแท้ๆเลยหยิบแค่อันเดียวเนี่ยนะ
อันเดียวก็แกนพอแล้วล่ะ
อย่างนั้นเหรอตามใจนายละกันนะ
เนี่ยปรสิตปวดฉี่อย่างไรไปจ่ายตังค์ให้หน่อยได้ไหม
อย่างนั้นเหรอ วันนี้เข้าห้องน้ำบ่อยนะนายเนี่ยรีบๆมาละกันนะปรสิตคุง อ้าวปรสิตคุงเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วล่ะ
งั้นเราก็ไปกันเถอะนะปรสิตคุง
หลอดไปก่อนนะคุณหัวยุง ไม่น่าเชื่อเลยนะวันนี้EP 100แล้วนะ
จริงด้วยสินะเนี่ยมาไกลมากเลยนะพวกเรา
เพราะฉะนั้นปรสิตมีอะไรจะให้นายด้วยล่ะ
เฮ้วันนี้นายทำตัวแปลกไปจริงๆด้วยนะเนี่ยปรสิตคุงไม่ค่อยสมกับเป็นนายเลยนะเนี่ย
ไหนๆเราก็อยู่มา100 EP แล้วอะนะปรสิตอยากให้นายหลับตาก่อนแล้วนะปรสิตจะเซอร์ไพรส์เนี่ย
นานๆเองนายเองก็มี moment เซอร์ไพรส์กับเขาเป็นเหมือนกันนั้นเนี่ยถ้าให้เราต้องเป็นเข็มขัดคาเมนไรเดอร์เท่ๆแน่ๆเลย ฮะ เย้ย ทำอะไรของนายนะปรสิตคุง
ผาดเป่าไปอย่างนั้นแหละเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับนายนะปรสิตคุง
เจ้าหัวยงอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อยู่นั่นนี่นะเอ๊ะ มีตัวเราอีกคนด้วย
นายทำแบบนี้ทำไมเนี่ยปรสิตคุง
แกเป็นใครเนี่ยฮะประกาศมาปลอมเป็นปรสิตคุงได้เนี่ยฮะหุบปากเนี่ย น้อยแด่แก
แย่ละสิปรสิตคุงมีสองคนแบบนี้ตัวไหนคือตัวจริงแล้วเนี่ย
เรานี่ตัวจริง หุบปากจุดนี้เลยนะจะปรสิตตัวปลอมนายนั่นแหละหุบปากไปจะปรสิตตัวปลอม
แล้วแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าใครตัวจริงล่ะเนี่ย
ก็ต้องเราอยู่แล้วสิเจ้าหัวอยู่
งั้นของที่นายชอบกินมากที่สุดคืออะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ต้องนูเทลล่าอยู่แล้วสิคำถาม basic
งั้นเอาอะไรดีวะที่จะรู้ละเนี่ย นี่คือราเมงร้านชื่อดังที่เราหาซื้อมาแล้วนะ
ให้กินลายเป็นพิสูจน์แล้วเจ้าหัวยุง
ใช่แล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้พิสูจน์ธรรมดานะแต่ต้องกินราเมงราดนูเทลล่าไปด้วย
มาลาเมงลานนูเทลล่า ไอ้ใครจะไปกินลงแล้วเนี่ย นี่ไหนมาโดนจับได้แล้วแล้วก็งั้นก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกต่อไป ริเทอร์แมน
บีทึมแมน นายไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับ cameraman อย่างนั้นเหรอผมบอกคุณตอนไหนว่าผมเป็นพวกของ cameraman นะคุณหัวยุ่ง โดยเฉพาะการมาอยู่ของคุณคุณหัวยุ่งคุณทำให้โลกอนาคตของเรานั่นปั่นป่วนไปหมดเลยโลกอนาคตอย่างนั้นเหรอนี่นายมาจากที่ไหนกันแน่ <laughs> ผมจะบอกคุณก่อนตายแล้วกันนะคุณหัวยุ่งว่าผมน่ะมาจากโลกอนาคตในจักรวาลของคุณยังไงล่ะทีแรกผมก็ว่าจะเล่นด้วยต่ออีกสักหน่อยเลยนะแต่มันคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ ตายซะพวกแก นี่มันอะไรกันเนี่ย หรือทูแมนมาจากโลกอนาคตของจักรวาลเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ถึงว่าแหละไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอะ
เอาเราเลิกซ่อนตัวได้แล้วคุณหัวยุ่ง เฮ้ย เฮ้ย นะ เร็วมาก
สิงเลย
นี่นายยังคิดว่าการสิงมันยังใช้ได้ผลกับพวกเราอยู่อย่างนั้นเหรอครับปรสิตคุง
นะ
เฮ้ย เตะแรงดีนี่นะ คุณไปเอาแรงเตะขนาดนี้มาจากไหนกันแน่ครับเนี่ย พร้อมนะปรสิตคุง
พร้อมเสมอ
รักษาระยะห่างอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีนี่ครับเฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ล่ะปรสิตคุง
ได้เลย
เอาแล้วนะปรสิตคุง
โอเค
อย่า ยอมแพ้ดีกว่านะลิทึมแมนต่อให้นายจะย้อนกลับมาอดีตเพื่อจัดการเราตอนเด็กนายก็เอาชนะพวกเราไม่ได้หรอกนะ แล้วคุณจะต้องเสียใจที่คุณไม่จัดการผมเสียเดี๋ยวนี้หน่อยแน่แก ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของผม
เจ้าหัวโย